จงอย่าตัดสินใคร ด้วยการได้ยิน หรือได้ฟังความข้างเดียว อย่าเอาไม้บรรทัดของตัวเอง ไปวัดความดีชั่วของคนอื่นเลย คนเรามีผิดพลาดกันได้เสมอ แม้แต่ตัวของเราเอง ก็เคยผิดพลาดมาเช่นเดียวกัน จงมีเมตตาต่อกัน ดีกว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมกัน จงให้โอกาสคนอื่นเสมือนว่าที่ตนได้รับโอกาสนั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจใคร เราต้องฟังหูไว้หูนะครับ อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ให้เรามีเหตุผลเพียงพอ หรือมีองค์ประกอบเพียงพอ เราค่อยตัดสินเขานะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราก็มองดูก่อน คิดวินึกวิเคราะห์ดู สอบถามคนอื่น ว่าสิ่งที่คนอื่นเขาพูดมามันจริงไม่จริง เราอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา อย่าเพิ่งไปประณามเขา ถ้าสิ่งที่เราตัดสินไปแล้ว มันผิดพลาดขึ้นมาหนึ่งจะทำให้เขาน่าเสียใจ สองจะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกผิดไปด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใคร ให้คิดให้รอบคอบ ดูให้ดี จะได้ไม่ติดค้างคาใจของเราเองครับ ผมก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ